บทที่ 6 รัฐมนตรีกับคุณหญิง ประมาณ 10 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ขณะที่ท่านพระครูกำลังสอนเดินจงกรมระยะที่3ให้กับพระบัวเหียว และครูที่มาจากนครสวรรค์อยู่นั้น นายสมชายก็นำรัฐมนตรีและคุณหญิง พร้อมผู้ติดตามอีกประมาณ10 คนมาขอเข้าพบ คณะผู้ติดตามรัฐมนตรีล้วนเป็นนายตำรวจ ตั้งแต่ยศพันตำรวจตรีถึงพันตำรวจเอก คนหนึ่งทำหน้าที่หิ้วกระเป๋า ถือให้คุณหญิง เป็นกระเป๋าหวายคลิปทองลักษณะคล้ายตะกร้าหมากของคนสมัยก่อน แต่ใบเล็กกว่า และลวดลายละเอียดประณีตกว่า ผู้ใดรู้ราคาของกระเป๋าใบนี้จะต้องตกใจ เพราะคุณหญิงซื้อมันมาด้วยราคาที่สูงถึง 2,000 บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ซื้อทองหนัก1 บาท กับ1 สลึงได้อย่างสบายสบาย เสื้อผ้าอาภรณ์ที่คุณหญิงสวมใส่นั้น บ่งบอกถึงความเป็นผู้มีรสนิยมสูง ซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าราคาจะต้องสูงตามไปด้วย หากคิดเป็นเงิน ก็คงจะเอามาสร้างกุฏิกรรมฐานได้นับ10 หลังทีเดียว ใบหน้าของสตรีวัย50ถูกตกแต่งไว้อย่างตั้งใจ จะให้สวยงาม ทั้งลงพื้น วาดแผนที่ทาสีและแลเงา แต่ก็ไม่อาจปิดบังความร่วงโรยแห่งสังขารไว้ได้ ท่าทางคุณหญิงดูถือตัวและไม่เป็นมิตรกับใคร ครูบุญมีมองปราดเดียวก็รู้สึกไม่ถูกชะตา แอบค่อนว่าในใจ โธ่เอ้ยกะอีกแค่กระเป๋าใบเดียวก็ต้องมีคนถือให้ คณะผู้มาใหม่ทำความเคารพท่านพระครู พระบัวเหียวแอบสังเกตว่า เห็นคุณหญิงกราบเบญจางคประดิษฐ์ไม่เป็น ครูบุญมีสังเกตเห็นเช่นนั้น ก็เลยเกิดความรู้สึกไม่ชอบหน้าหนักขึ้นไปอีก เจริญพรท่านรัฐมนตรี ไปยังไงมายังไงถึงได้มาถึงที่นี่ได้ ท่านพระครูทักทาย ได้ยินเขาลือกันว่า คนนี้แหละที่จะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนต่อไป กระผมได้ยินกิตติศัพท์ของพระคุณเจ้ามานาน บังเอิญมาธุระแถวนี้ ก็เลยแวะมากราบท่านครับ รัฐมนตรีตอบ แล้วเหตุการณ์ทางกรุงเทพเป็นยังไงยังไม่เรียบร้อยไม่ใช่หรือ ท่านพระครูหมายถึงเหตุการณ์วันมหาวิปโยคซึ่งเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ก็เรื่องนี้แหละครับที่กระผมจะมาเรียนปรึกษาพระคุณเจ้า อ๋อ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านพระครูนิ่งไปอึดใจหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า ความจริงเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของทางโลกอาตมาเป็นพระสงฆ์ก็ไม่อยากออกความเห็น แต่เอาเถอะไหนๆท่านก็ถามแล้ว อาตมาจะขอตอบว่ามันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม คราวนี้แหละ คนจะได้เชื่อกันเสียทีว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ยังไม่จบเพียงแค่นี้หรอก จำคำพูดของอาตมาไว้นะครูใหญ่นะ ท่านหันไปพูดกับครูสลิด ถ้าไม่เชื่อกลับมาถึงบ้านแล้วจดบันทึกไว้เลยว่า วันที่เท่านี้เดือนนี้พ.ศ.นี้ อาตมาพูดว่าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วถ้าไม่จริงตามที่อาตมาพูดให้มาปรับอาตมาได้ อาตมาจะให้ปรับ 20,000 บาท ท่านพูดยิ้มยิ้ม นะครูใหญ่นะ ครับ ครูใหญ่รับคำด้วยไม่รู้จะพูดอะไรให้ดีไปกว่านั้น ดีแล้วเอาละ อาตมาไม่ใช่หมอดู แต่ก็จะทำนายอีกว่า3 ปีนับจากนี้ไป จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันกับวันมหาวิปโยคอีก และอีก15 ปีคือ ปี 2531 จะเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้นที่ภาคใต้ น้ำจะท่วมถึงยอดตาล วัดวาอารามจะพังพินาศ คนจะล้มตายเป็นจำนวนมาก ต่อจากนั้นอีก20 ปี แผ่นดินจะถูกต่างชาติเขายึดครอง คนไทยจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ทุกอย่างที่กล่าวมานี้เป็นไปตามกฎแห่งกรรม อย่าลืมไปบันทึกเอาไว้ ถ้าไม่จริงอาตมายอมให้ปรับ นิ่งไปครู่หนึ่งจึงถามครูบุญมีว่า โยมเคยเห็นน้ำทะเลไหม เคยครับ ครูบุญมีตอบ ทะเลทรายล่ะ ไม่เคยครับ ท่านรัฐมนตรีเคยเห็นทะเลทรายไหม เคยครับ รัฐมนตรีตอบ นั่นแหละ ปกติเราคิดว่ามีแต่ ทะเลน้ำ กับทะเลทราย แต่อีก15 ปีจะมีทะเลซุง เป็นยังไงคะทะเลซุง คุณหญิงถามพลางนึกในใจว่า พระองค์นี้พูดบ้าๆแล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อท่านพระครูตอบว่า ไม่บ้าหรอกคุณหญิง เอาเถอะ ถึงเวลานั้นคุณหญิงจะรู้เองว่าทะเลซุงเป็นอย่างไร คุณหญิงจึงแอบคิดต่อไปอีกว่า แน่เสือกรู้สิอีกว่าเราคิดยังไง คราวนี้ท่านพระครูถึงกับอึ้ง ถ้อยคำที่คุณหญิงใช้นั้นหยาบคายเกินกว่า จะยอมให้มันออกมาจากปากของท่าน เห็นท่านไม่โต้ตอบ คุณหญิงก็เลยคิดว่าท่านไม่รู้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับหลวงพ่อ ครูใหญ่ถาม ก็อย่างที่อาตมาบอกเมื่อตะกี้นั่นไงล่ะ ว่ามันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ครูใหญ่อย่าลืมนะว่า พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องกรรมว่าอย่างไร ท่านสอนว่ากรรมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เอาละ และทุกคนที่นั่งณที่นี้ก็จะได้ประจักษ์เมื่อเวลานั้นมาถึง ขณะที่สนทนาท่านรู้สึกว่ารัฐมนตรีมีอาการกระสับกระส่าย จึงพูดขึ้นว่า รู้สึกว่ารัฐมนตรีจะมีอะไรพูดกับอาตมา2 ต่อ 2ใช่ไหม ครับ ผมอยากจะเรียนปรึกษาอะไรบางอย่าง ถ้าอย่างนั้นก็เชิญข้างบน คนอื่นๆรออยู่ที่นี่ก่อนนะ จะคุยกันหรือว่าจะนั่งสมาธิก็ตามใจ พูดจบลุกขึ้นเดินนำรัฐมนตรีขึ้นไปข้างบน จัดแจงปิดประตูลงกลอนอย่างเรียบร้อย โดยรู้ว่าสิ่งที่รัฐมนตรีจะพูดนั้นเป็นเรื่องลับสุดยอด คุณหญิงย่องขึ้นไปแอบฟังอยู่ที่เชิงบันได ท่านพระครูรู้ แต่รัฐมนตรีหารู้ไม่ อาคันตุกะกวาดสายตาสำรวจไปรอบๆห้อง ไม่มีสมบัติพัสถานอันใดนอกจากหนังสือซึ่งวางกองอยู่ที่พื้นห้องบ้าง บนโต๊ะและในตู้บ้าง ห้องทั้งห้องจึงเต็มไปด้วยหนังสือ มีที่ว่างเหลือไว้ให้คนนั่งได้ไม่เกิน4 คน และตรงนี้ก็คือที่นอนของท่าน นั่งลงแล้วรัฐมนตรีจึงพูดขึ้นว่า กระผมมีเรื่องร้อนใจ อยากจะเรียนปรึกษาพระคุณเจ้าว่า กระผมจะทำการปฏิวัติดีหรือไม่ ถ้าทำจะสำเร็จไหม เพราะถ้าสำเร็จผมก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านพระครูตอบทันทีว่า ไม่ดีแน่ ท่านอย่าทำเลย อาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะ คุณหญิงซึ่งแอบฟังอยู่อดรนทนไม่ได้ ส่งเสียงแวดขึ้นว่า ทำไมจะไม่ดี ถามพระวัดไหนวัดไหนท่านก็ว่าดีทั้งนั้น มีแต่พระบ้าวัดนี้แหละที่ว่าไม่ดี รัฐมนตรีหน้าเสียเมื่อได้ยินเสียงแวดของภรรยา ท่านพระครูจึงส่งเสียงลงมาว่า สมชายเอ้ย ช่วยดูหน่อยสิแมวที่ไหนมาร้องอยู่หน้ากระไดทางขึ้นห้องฉัน เด็กหนุ่มจึงเดินขึ้นไปพูดกับคุณหญิงเป็นเชิงขอร้องว่า คุณหญิงออกมารอข้างนอกเถอะครับ หากฝ่ายนั้นเชิดหน้าทำไม่รู้ไม่ชี้ เหมือนไม่ได้ยินเสียงเด็กวัดพูด นายสมชายจึงตะโกนขึ้นไปว่า ผมบอกแมวแล้วครับหลวงพ่อแต่แมวไม่เชื่อ งั้นก็ช่างแมวเถอะ เป็นเสียงตอบลงมา รัฐมนตรีไม่กล้าออกมาพูดกับภรรยา ด้วยเคยกลัวเคยเกรงกันมาแต่ครั้งอดีต ถึงในปัจจุบันก็ยังกลัวเกรงอยู่ ก็มิใช่บารมีของคุณหญิงหรอกหรือ ที่ทำให้ท่านรุ่งโรจน์เรืองรองมาจนทุกวันนี้ ที่พระคุณเจ้าว่าไม่ดีหมายความว่าไม่สำเร็จหรอครับ แต่กระผมมั่นใจว่าต้องสำเร็จ เพราะคุณหญิงเขาวางหมากเอาไว้หมดแล้ว ก็เพราะอย่างนั้นน่ะสิอาตมาถึงว่าไม่ดีพูดกันตรงๆเลยนะ ว่าท่านจะพังเพราะคุณหญิงนี่แหละ คราวนี้คนแอบฟังอยากจะร้องกรีดออกมา ท่านพระครูจึงพูดเสียงดังกว่าเก่าว่า อย่าเพิ่งร้องคุณหญิงใจเย็นๆ ฟังอาตมาพูดให้จบก่อนแล้วค่อยร้อง คุณหญิงจึงจำใจแอบฟังต่อไป แต่กระผมขึ้นมาได้ถึงขั้นนี้ก็เพราะฝีมือคุณหญิงนะครับพระคุณเจ้า คุณหญิงเขาเป็นคนกว้างขวาง เข้าเจ้าเข้านายเก่ง พูดอย่างรู้บุญคุณภรรยา ถูกแล้วแต่ท่านอย่าลืมว่า ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งผู้นำของประเทศ ท่านจะต้องเป็นผู้นำสูงสุด แต่ในความเป็นจริงนั้นตรงกันข้าม เพราะคุณหญิงสูงกว่านี่แหละมันจะวุ่นวายตรงนี้ ท่านพอจะเข้าใจที่อาตมาพูดใช่ไหม อาตมาเป็นคนพูดตรงพูดอ้อมค้อมกับเขาไม่เป็น ครับกระผมเข้าใจ แต่กระผมก็ยังอยากทราบว่า ถ้ากระผมจะทำการปฏิวัติจะสำเร็จหรือไม่ พระคุณเจ้าพอจะบอกได้ไหมครับ บอกก็ได้ว่าสำเร็จ แล้วท่านก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีสมความตั้งใจด้วย คนฟังอยู่ข้างนอกจึงค้านในใจว่า ทำไมท่านว่าไม่ดีล่ะพี่ลึกจริง แล้วก็ให้แปลกใจหนักขึ้น เมื่อเสียงข้างบนดังลงมาว่าที่ว่าไม่ดีเพราะท่านจะเป็นได้ไม่ถึง2 เดือนก็จะเกิดยุ่ง พวกนิสิตนักศึกษาเขาจะเอาเรื่องกับท่านจนท่านอยู่ไม่ได้ แล้วท่านกับคุณหญิงจะต้องเดือดร้อนหาความสงบสุขไม่ได้เลย ท่านตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันว่าจะเป็นรัฐมนตรี แล้วอยู่สบายๆหรือว่าจะเป็นนายก แต่ต้องเดือดร้อน ถ้าอย่างนั้นผมเห็นจะต้องปรึกษาคุณหญิงดูก่อน รัฐมนตรีตอบแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่ต้องปรึกษาหรอกอาตมาตอบแทนคุณหญิงได้เดี๋ยวนี้เลยว่า คุณหญิงต้องให้เลือกข้างหลังเพราะเขาไม่เชื่อที่อาตมาพูด คุณหญิงซึ่งแอบฟังอยู่รู้สึกทึ่งที่พระรูปนี้ช่างรู้ในใจของเธอไปเสียหมดทุกอย่าง รัฐมนตรีคอตก ไม่รู้จะเชื่อพระดีหรือว่าเชื่อภรรยาดี ก็ต้องเลือกเอาอย่างหลัง เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าท่านไม่เชื่อที่อาตมาพูด อาตมาจะให้ท่านพิสูจน์ โดยจะย้อนอดีตที่ผ่านมาว่าท่านทำอะไรผิดพลาดไว้บ้าง และทีนี้ท่านจะเชื่ออาตมาหรือว่าจะเชื่อคุณหญิงก็สุดแต่แล้วแต่ท่าน แล้วท่านพระครูจึงเล่าเรื่องตั้งแต่อดีตของรัฐมนตรีที่มีคุณหญิงเป็นผู้บงการมาโดยตลอด คนที่นั่งฟังกับคนที่แอบฟังต่างยอมรับในใจว่าทุกเรื่องที่ผ่านมา ท่านเล่ามานั้นถูกต้องตรงกับความเป็นจริงทุกประการ เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ทั้งรัฐมนตรีและคุณหญิงเริ่มมีศรัทธาเลื่อมใส ในผู้ที่ทรงศีลรูปนี้ หากยังอดสงสัยไม่ได้ว่าเหตุใดพระอีก6วัดที่เพิ่งไปพบมาเมื่อตอนเช้าจึงทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่าดี มีวัดที่7นี่แหละที่ผิดแผกไปจากวัดอื่นๆ จะเชื่อ6วัดหรือว่าจะเชื่อวัดเดียวดีหนอ ท่านพระครู รู้ความคิดของคนทั้งสองจึงกล่าวขึ้นว่า พระที่ท่านไปพบมาทั้ง6วัดนั้น ท่านไม่ได้ทายผิด เพราะตอนนี้ไม่ว่าท่านจะไปถามหรือไปถามหมอดูที่ไหนๆเขาก็ต้องบอกว่าดีทั้งนั้น อาตมาก็ว่าดีแต่มันดีเฉพาะตอนแรกๆเข้าตำรา หัวมงกุฎท้ายมังกร ขอให้เชื่ออาตมาสักครั้งเถอะ อาตมามีความจริงใจ ไม่เคยแนะนำใครในทางที่เสีย เมื่อเดือนที่แล้วก็มีนายพลท่านหนึ่งมาที่นี่ มาขอให้อาตมาช่วย ท่านจะให้ปฏิวัติ อยากเป็นนายกเหมือนท่านนี่แหละ อาตมาดูแล้วเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ ก็เรียนท่านไปตามตรงรู้สึกว่าคุณหญิงเขาไม่พอใจอาตมา หน้างอเป็นม้าหมักรุกกลับไปเลย ท่านพระครูไม่เล่าดอกว่าคุณหญิงผู้นั้นก็ได้มาแอบฟังท่านคุยกับนายพลด้วยไม่ต้องการให้คนที่กำลังแอบฟังอยู่ตรงเชิงบันไดเข้าใจผิดไปว่า ท่านแกล้งพูดประชด พระคุณเจ้าไม่มีทางใดที่จะช่วยกระผมได้เลยเหรอครับ คำถามของรัฐมนตรี ช่างถูกอกถูกใจคุณจิงนัก แต่คำตอบของท่านพระครูนั่นสิ ทำให้เธอต้องผิดหวัง ถ้าช่วยได้อาตมาก็ช่วยแล้วโดยไม่ต้องรอให้ท่านออกปากเลย แต่นี่อาตมาช่วยไม่ได้จริงๆเพราะเรื่องกฎของกรรมไม่มีใครช่วยใครได้ และกฎแห่งกรรมเนี่ยใครเป็นคนสร้างครับพระคุณเจ้า แม้จะเป็นถึงรัฐมนตรี หากก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางโลกเท่านั้น ส่วนทางธรรมแทบจะเรียกได้ว่ามืดบอด กฎแห่งกรรมก็คือกฎแห่งเหตุและผล เหตุอย่างไรผลก็อย่างนั้น เหตุดีผลก็ดี เหตุชั่วผลก็ชั่ว ผู้ที่สร้างกฎแห่งกรรมก็คือตัวของเรานี่แหละ ไม่มีใครมาสร้างบันดาลให้ ไม่ใช่พรหมลิขิต หากแต่เป็นเรื่องของกรรมลิขิต เมื่อเราสร้างเหตุเราก็ต้องรับผล จะให้ใครมารับแทนไม่ได้ เหมือนดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เรามีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่อาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะต้องรับผลของกรรมนั้น เพราะฉะนั้นอาตมาจึงช่วยท่านไม่ได้ คนฟังทั้งในห้องและนอกห้องเริ่มจะซาบซึ้งในรสพระธรรม ท่านพระครูรู้ จึงเทศนาต่อไปว่า คนเราจะร่ำรวยหรือยากจน จะสุขหรือทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำ คำว่ากรรมนั้นแปลว่าการกระทำ ตามคำสอนของพระพุทธศาสนา การกระทำที่จัดเป็นกรรมต้องเป็นการกระทำที่มีเจตนาเป็นพื้นฐาน เจตนาคือความตั้งใจ หรือจงใจ บางครั้งพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเจตนานั้นเองคือกรรม ดังพุทธพจน์ว่า เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม บุคคลตั้งใจแล้ว หรือคิดแล้ว ย่อมกระทำกรรมทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ เรื่องกรรมเป็นเรื่องสลับซับซ้อน ถ้าท่านสนใจ วันหลังจะหาเวลามาอยู่วัดสัก7 วัน มาคุยเรื่องกรรมกันต่อ อาตมาเป็นคนชอบวิจัย ได้รวบรวมเรื่องกฎแห่งกรรมที่เกิดขึ้นในวัดนี้ ไว้เป็นร้อยๆเรื่อง บางเรื่องก็แทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ อย่างพระที่นั่งอยู่ข้างล่างนั้นก็มาขอแก้กรรม อาตมากำลังให้ฝึกเจริญวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ ประโยคสุดท้ายทั้งรัฐมนตรีและคุณหญิงไม่เข้าใจว่าท่านพูดถึงอะไร มาจากไหนครับพระคุณเจ้า จากกาฬสินธุ์ มันก็แปลกนะท่านรัฐมนตรี เขาเล่าให้อาตมาฟังว่า เขาฝันเห็นวัดนี้ แล้วก็เห็นอาตมา มีเสียงบอกเสร็จสรรพว่าวัดชื่ออะไร อาตมาชื่ออะไร แล้วก็สั่งให้มาบวชเพื่อแก้กรรมที่นี่ ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ แต่พอฝันติดติดกันถึง3 คืนเขาก็ชักจะเชื่อ ความจริงมันไม่ใช่ฝันหรอก เขาเรียกว่านิมิต ซึ่งหมายถึงเครื่องหมายบอกเหตุ เมื่อเขาเชื่อเขาก็มาพิสูจน์ แต่ก็มาไม่ได้ในทันที ปีรุ่งขึ้นจึงมา น่าสงสารต้องชดใช้กรรมสาหัสสากรรจ์ทีเดียว อาตมาก็ตั้งใจว่าจะช่วยเขาให้มากที่สุด ก็ไหนพระคุณเจ้าบอกว่าเรื่องกฎแห่งกรรมช่วยกันไม่ได้ยังไงล่ะครับ รัฐมนตรีท้วงขึ้น คนที่แอบฟังอยู่หน้าประตูกำลังคิดอย่างเดียวกัน อาตมาหมายถึงว่า จะช่วยในส่วนที่พอช่วยได้ เช่นช่วยแนะนำในเรื่องการปฏิบัติให้เขา แต่เรื่องกฎแห่งกรรมอาตมา ไม่ได้อย่างแน่นอน เขาสร้างเหตุมาอย่างไรก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น ถึงตอนนี้ ทั้งสองคนในห้องและนอกห้อง ก็ถึงบางอ้อ แต่พระคุณเจ้าครับ ทำไมบางคนทำชั่วแล้วได้ดีล่ะครับ คนประเภทนี้เท่าที่ผมเห็นมีมากเสียด้วย กระทั่งมีคนกล่าวไว้ว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป แบบนี้ก็แสดงว่าทำดี ได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่จริงเสมอไปใช่ไหมครับ ก็อย่างที่อาตมาพูดไปเมื่อตะกี้นี่แหละว่า เรื่องกรรมมันสลับซับซ้อน เราจะมาตัดสินเอาเฉพาะที่เราเห็นนั้นไม่ได้ ว่ากันโดยหลักแล้ว คนทำดีก็ต้องได้ดีคนทำชั่วต้องได้ชั่ว แต่คนที่ทำชั่วแล้วได้ดีนั้นเพราะเขายังกินบุญเก่า คือมีความดีสะสมไว้มาก อาจจะสะสมไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติ แต่พอบุญเก่าหมดเมื่อไร กรรมชั่วก็มาให้ผล ส่วนคนที่ทำดีได้ชั่ว ก็เพราะกรรมชั่วที่เคยทำไว้ตั้งแต่ครั้งอดีต ยังให้ผลไม่หมด กรรมมันจะให้ผลไม่พร้อมกัน ถ้ากรรมชั่วกำลังให้ผลกรรมดีก็จะรออยู่ก่อน คือถ้ากรรมดีกำลังให้ผล กรรมชั่วก็จะรออยู่เช่นกัน เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆก็คือ ที่ที่ท่านกำลังนั่งอยู่ณที่นี้ ตราบใดที่ท่านยังไม่ลุกออกไป คนอื่นจะมานั่งก็ไม่ได้ ต้องรอให้ท่านลุกเสียก่อนจริงไหม จริงครับ รัฐมนตรีตอบ คนแอบฟังอยู่ก็เผลอตอบออกมาว่า จริงค่ะ ทีนี้ถ้าใครจะพูดว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ชั่วมีถมไป ท่านก็ตอบเข้าไปเลยว่า ทำดีได้ดีนั้นมีแน่ ทำชั่วแต่ได้ดีมีที่ไหน ที่ทำชั่วเห็นดีอยู่จงรู้ไว้ มันเหมือนไฟใต้ถ่านไม่นานร้อน กลอนนี้ไม่ทราบว่าใครแต่งเอาไว้ อาตมาเห็นเข้าทีก็เลยจำเอามาบอกกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำชั่วเลย เราก็ไม่ต้องไปรับผลของมันใช่ไหมครับ ถูกแล้ว เหตุฉะนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนไว้ว่า ถ้าท่านกลัวทุกข์ก็อย่าทำกรรมชั่วทั้งในที่ลับที่แจ้ง ถ้าท่านจะทำหรือทำอยู่ซึ่งกรรมชั่ว ถึงแม้จะเหาะหนีไปก็ย่อมไม่พ้นจากความทุกข์ได้เลย อย่างพระโมคคัลลานะนั่นยังไง เหาะได้แต่หนีกรรมไม่ได้ ท่านคงเคยได้ยินชื่อพระโมคคัลลานะใช่ไหม อัครสาวกพระพุทธเจ้าผู้เลิศในทางฤทธิ์ มีฤทธิ์มาก เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ก็ยังต้องถูกโจรทุบจนกระดูกแหลกเป็นเมล็ดข้าวสารหัก เพราะในอดีตชาติเคยทุบตีบิดามารดา นี่ขนาดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องมาชดใช้กรรม ก็ในเมื่อท่านเหาะได้ทำไมไม่เหาะหนีไปล่ะครับพระคุณเจ้า ทำไมจะไม่หนี ท่านหนีมาเป็นร้อยๆครั้ง พวกโจรก็ตามอย่างไม่ลดละ ในที่สุดท่านก็ระลึกถึงกรรมเก่าได้ และรำพึงกับตัวเองว่า หนีโจรนั้นหนีได้ แต่หนีกรรมหนีไม่ได้ ท่านก็เลยยอมให้โจรทำร้ายแต่โดยดี และตายไหมครับ ถามอย่างสนใจใคร่รู้ ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราๆก็ไม่ต้องสงสัย แต่ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ ถ้าตายลักษณะนั้นก็เสียชื่อหมด ท่านก็เลยใช้คาถาประสานกระดูกแล้วก็เหาะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลขออนุญาตปรินิพพาน พระอรหันต์สมัยพุทธกาลถ้าจะปรินิพพานต้องมาทูลขออนุญาตพระพุทธเจ้าเสียก่อน ไม่งั้นปรินิพพานไม่ได้ ถ้าเหลือบมองนาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝา ขณะนั้นเวลา 11 นาฬิกา จึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวไปรับประทานอาหารก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ ท่านไม่มีธุระที่ไหนไม่ใช่หรือ ไม่มีแล้วครับ กระผมตั้งใจว่าจะมาเรียนถามพระให้ครบ7 วัด พอดีวัดนี้เป็นวัดสุดท้าย และผมก็ชักจะติดใจ คุยกับพระคุณเจ้าและผมตาสว่างขึ้นมาอีกเป็นกอง คงต้องหาโอกาสมาอีกให้ได้ คุณหญิง รีบย่องลงมาข้างล่างก่อนท่านพระครูจะมาเห็น ประเดี๋ยวหนึ่งรัฐมนตรีก็ตามท่านเจ้าอาวาสลงมา เชิญรับประทานอาหารกันก่อน ท่านบอกทุกคนที่อยู่ณที่นั้น พระบัวเหียวกราบ3 ครั้งและลุกออกไป เพราะเกรงภิกษุรูปอื่นๆจะรอ และพระคุณเจ้าไม่ฉันหรอครับได้เวลาฉันเพลแล้ว อาตมาฉันเช้ามื้อเดียว ยกเว้นโอกาสพิเศษที่ญาติโยมเขานิมนต์ จึงจะฉัน2 มื้อ ได้รู้ได้เห็นความเป็นอยู่และการครองชีวิตที่ยึดหลักสันโดษเป็นที่ตั้ง รัฐมนตรีก็ยิ่งศรัทธาในบรรพชิตรูปนี้เป็นอันมาก เพราะพระสงฆ์เท่าที่ท่านเคยสัมผัสมานั้น ล้วนมีความเป็นอยู่ที่ไม่ก่อให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส เป็นต้นว่าชอบประจบคฤหัสถ์ ตั้งตนเป็นผู้วิเศษ มีความโลภในลาภสักการะ และที่สำคัญที่สุดคือไม่สามารถแสดงธรรมที่แจ่มแจ้งลึกซึ้งเช่นนี้ได้